มาดูกันเลยนะคะ วันนี้สำหรับบรรดาทาสทั้งหลายนะคะ ส้มขอแนะนำนะคะแคสตี้นั่นเองนะคะทรายแมวเต้าหู้สูตรธรรมชาตินะคะ ส้มที่เลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ามันกลบกลิ่นอึของน้องได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็เลือกใช้กลิ่นนี้ป๊อปคอร์นซึ่งมันเป็นกลิ่นหอมๆหวานๆนั่นเอง น้องมีขนาด สิบ ลิตรนะคะ หนึ่ง เดือนใช้ได้สบายๆเลยสำหรับน้องแมว หนึ่ง ตัวนะคะ แบบส้มนั่นเองนะคะ ที่ชอบเพราะว่าอย่างที่บอกมันกลบกลิ่นอึน้องเนอะเพราะว่าส้มมาอยู่ในห้องนะคะ บางทีเรานอนเราดมอะไรเงี้ยมันก็จะได้กลิ่นน้องเวลาน้องขับถ่ายอันเนี้ยมันลดได้ดีจริงๆนะคะ น้องปราศจากฝุ่น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดีมากจริงๆ แล้วก็น้องยังจับตัวภายใน สาม วิด้วยนะคะ ดีจริงๆ อยากให้ลองนะคะ ใช้แล้วดีส้มถึงมาแนะนำนะคะ แล้วก็อยากจะบอกเลยนะคะ พลาดมากก่อนหน้านี้ไปซื้อมานะคะ เมื่อวานนี้เอง จะบอกว่าราคาดูได้เลยนะในสลิปอะ